ดีค่ะ พบกับรายการ ยกสต๊วบค่ะมื้อนี้นะคะก็สิมานะคะนำเสนอผลไม้อีสานบ้านเฮานะคะ ลูกแดงๆ บักแงวค่ะพ่อแม่พี่น้อง บักแงว โอ้ยหลายปุ่มเลย บักแงว หน่วยมันก็สิเป็นสีแดงประมาณนี้ เข้ามา ลิ้นจีอีสานนะคะ ลิ้นจีอีสาน มันสิหวานอมเปรี้ยวนะคะ การกินนะคะ ลึดในก็ได้นะคะบ่ลึดในก็ได้ คันลึดในก็สิขี้บ่ออกเนาะเขาก็สิว่าจั่งซี้นะ เพราะมันมีในนะคะ กินเข้าไปมันก็สิ ไปอุดตันอยู่ช่องท้องหรือเปล่าประมาณนี้มันสิขี้ยากแค่มันสิขี้แกนอิหยังจั่งซี้เนาะประมาณนี้นะคะ อันนี้มันสิเกิดอยู่ นำป่านำดงดอกค่ะนะคะ แล้วก็ช่วงมันมันเป็นผลไม้ที่ หายากแรงนะคะตอนนี้ โลละแพงอยู่เดะ อืม เน้นๆเลยนะคะบักแงว อันนี้แม่ ส่งมาให้จากร้อยเอ็ด ส้ม มันสิส้มอมเปรี้ยวอมหวานประมาณนี้ คันสิกินแบบแซ่บแหน่ก็ใส่ น้ำปลาลงไปแล้วก็ตักซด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  แซ่บ นี่ มา ใส่พริกผงจักหน่อย หวาน หวานตา อันนี้เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะคะ หวานแฮง หวานตา หวานตาแฮงค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืมแซ่บ ผู้ใดอยากกินก็ไปหาซื้อ ตลาดลาวก็มีนะคะแล้วก็ อยู่ภาคอีสานนะคะผลไม้ที่สิอยู่ภาคอีสานที่เขาเอิ้นว่าบักลิ้นจี่อีสานนั่นเองนะคะไปหากินเนาะ แซ่บจ้ะ อืม